นะคะตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วจะขออนุญาตประกาศเลยกันแล้วกันนะคะไม่เรียงตามลำดับคะแนนนะคะเอาตามใจพี่นะคะพร้อมนะคะพร้อมแล้วนะคะสำหรับ รอบออดิชั่นวันที่ 2 วันนี้ค่ะนะคะกับการแข่งขัน The Mall Thailand Inter Cover Dance Contest 2012 ค่ะ 5 ทีมสุดท้ายได้แก่ทีม BeFriend cover Boyfriend ค่ะ ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยอันนี้คือทีมแรกนะคะไม่ได้เรียงตามลำดับคะแนนนะคะเอาตามใจพี่ค่ะมา พี่เหมือนแอบอะไรสักอย่างเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นตอนลึกค่ะตอนลึกตอนลึกมาเลย ติดหมายเลขคนที่ติดหมายเลขอยู่ด้านหน้านะคะ นะคะอ่ะทีมต่อไป ทีมนี้ อุ้ยเขาเป็นชื่อย่อ cover วงที่มันชื่อย่อมีไหมคะ วงนี้มีชื่อว่า RB Barbaric ค่ะ cover BAP ค่ะ น่ารักค่ะวงนี้น่ารักนะคะปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาหมายเลขขึ้นหน้าเลย สองทีมแล้วนะคะสองทีมแล้วค่ะ นะคะป้ายให้เห็นชัดนะคะ พร้อมแล้วนะ ทีมต่อไป ทีมนี้พี่บอกก่อนกันแล้วกันว่าเขา cover So Your Dad cover Girl Generation มีทีมไหนบ้างคะขอมือหน่อย พร้อมนะ <laughs> สำหรับทีมนี้ มีชื่อว่า Perfect Girl ค่ะ มาเลย ปีนระวังหน่อยนะคะใครอยู่ด้านหน้าเก็บแก้วน้ำให้พี่หน่อยนะ เก็บแก้วน้ำให้พี่หน่อยขอบคุณค่ะนะคะโอ้เก่งมากมีน้ำใจนะคะคนไทยนะคะขอบคุณค่ะกี่ทีมละ3แล้วเนาะ สองทีมสุดท้ายค่ะ ทีมนี้ เหนือความคาดหมาย แต่เธอรอดมาได้และนี่กากา Little Monster ค่ะ มา สวยที่สุดอยู่ด้านหน้าแต่ขอมีป้ายด้วยนะขอมีหมายเลขติดมาด้วย มานะคะ สุดท้าย พี่เห็นแล้ว <laughs> สุดท้าย ทีมอะไรดี ทีมนี้ cover after school มีชื่อว่า The Titan ค่ะ มา ฮะ ชุดเปลี่ยนชุดแปลกนะคะเชิญกรรมการด้วยนะคะเดี๋ยวถ่ายน้องก่อนไหมถ่ายน้องก่อนไหมหรือเชิญกรรมการถ่ายน้องก่อนนะคะกรรมการ standby แป๊บ นะคะ น้องๆคะขยับเข้ามานิดนึงค่ะเดินขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยแนวนี้เลยค่ะนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากชิดเลยค่ะชิดให้รับแสงสปอตไลท์ให้ได้เยอะที่สุดนะคะคุณพ่อคุณแม่คะถ่ายได้เลยนะคะตอนนี้ค่ะนั่งก่อน นั่งก่อนเลยแถวแรกนั่งเลยนะคะ นี่คือทั้งหมด 5 ทีมนะคะที่ผ่านการออดิชั่นมานะคะ ก็อย่าเพิ่งรีบไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งน้องๆนะคะก็จะต้องมา brief งานสำหรับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ 4 สิงหาค่ะนะคะที่ The Mall สาขางามวงศ์วานบริเวณพื้นที่ของ MCC Hall นะคะชั้น 4 นั่นเองนะคะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพก่อนเชิญกรรมการด้วยนะคะตอนนี้พร้อมแล้วนะเดี๋ยวเรา ขอสัญญาณนะคะนับ1 ถึง 3นะคะเฮฮาปาจิงโกะได้เลยพร้อมนะคะ1กล้องกลางนะคะนั่นค่ะกล้องคนนั้นค่ะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตจัดแป๊บนึงค่ะนะคะ ได้ค่ะนะคะ แจ้งน้องๆนิดนึงอย่าเพิ่งเปลี่ยนชุดนะคะเพราะว่าภาพทุกภาพเนี่ยนะคะส่งเข้าวังจริงๆนะคะเพราะว่าสมเด็จพระเทพพระองค์ท่านเนี่ยน่ารักจริงๆนะคะ พระองค์ท่านขอภาพด้วยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยภาพทุกภาพต้องชัดเจนและสวยด้วยนะคะพร้อมนะคะ พร้อมนะคะ1 2 3ขออีกช็อตหนึ่งนะคะตรงกลางนะคะกล้องนั้นนะคะที่มีแฟลชอันใหญ่นะคะพร้อมนะคะ1 2 3พี่เฮอยู่คนเดียวเหรอ อ่ะมีท่าอื่นไหมขอเดี๋ยวขอวิดีโอด้วย